สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมวส้มสปอยนะคะ วันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับซีรีส์ Wonderful World อีกเช่นเคย ซึ่งใน อี พี ที่ เก้า ที่กำลังจะสตรีมในเร็วๆนี้ทาง Disney Plus Hotstar จะยิ่งร้อนระอุขึ้นไปอีก กับการล้างแค้นสุดเข้มข้น ที่ไฟแห่งความเจ็บปวดกำลังเดือดปุดๆทุกวินาที แอดมินบอกเลยว่าเพื่อนๆจะต้องเตรียมยาดมมาให้พร้อม ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟัง แอดมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาให้แอดมินด้วยนะคะหากเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ไปกันเลย ในตัวอย่าง อี พี ที่ เก้า ได้เผยถึงความเจ็บปวดของนางเอก ที่ถูกหักหลังจากคนสองคนที่เธอรัก เมื่อได้รู้ว่าสามีกับน้องสาวมีความสัมพันธ์ซ่อนเร้นลับหลังเธอ อันเป็นสิ่งที่เธอยกโทษให้ไม่ได้จริงๆ ซูโฮหัวเสียหนักมาก และกำลังทุบประตูรถด้วยความโมโห อาจเป็นไปได้ว่าส่วนหนึ่งมาจากการที่เขาได้ไปเจอรูปเฉาของตัวเองที่ที่ทำงานของพระเอกยูรี น้องสาวของนางเอก ได้รับรูปเฉาใบหนึ่ง เธอจึงร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น รูปเฉาที่นางเอกได้รับ ไม่เคยเผยให้เห็นหน้าของหญิงสาวปริศนาคนนั้นเลย แต่ไม่แน่ว่ารูปถ่ายใบนี้ที่ยูรีได้รับอาจจะถ่ายติดหน้าของเธอก็เป็นได้ นางเอกลงดาบกับสามีของเธอเอง และบอกว่าคุณไม่ควรกลับมาหาฉัน ทางด้านพระเอกก็กำลังเดินเกมการล้างแค้นต่อเนื่อง เพราะเขารอเวลานี้มานานมากแล้ว ซูโฮมาหาพระเอก และคล้ายกับว่าจะมีการปะทะกันเกิดขึ้น อันเนื่องมาจากรูปเช้า ส่วนคิมจุน เขาจะเดินทางมาออกรายการของซูโฮ ซึ่งเขาก็ได้เป็นแขกรับเชิญ มีความเป็นไปได้ว่าซูโฮจะใช้โอกาสนี้ ลงมือเปิดโปงการฟอกเงินผิดกฎหมายของคิมจุนที่แกลเลอรี่กึม นางเอกมาหาคุณแม่ของเธอที่ร้าน และพบว่าข้าวของกระจัดกระจายอยู่ จากนั้นพระเอกจึงโทรหาเธอ และบอกกับนางเอกว่าตอนนี้แม่ของเธออยู่กับเขา ส่วนนางเอกก็มาเจอกับพระเอกที่ริมน้ำแห่งหนึ่ง โดยเธอได้บอกกับพระเอกว่า ถ้าอยากลองทำให้ฉันหวั่นไหว ก็ลองดูว่าฉันจะสนไหม ซึ่งณริมน้ำแห่งนี้ พระเอกจับแขนนางเอกขึ้นมา และบอกกับเธอว่า ถ้าหากว่านางเอกตายที่นี่ ก็จะไม่มีใครหาเธอเจอ และนี่ก็คือตัวอย่างของ Wonderful World ในตอนที่ เก้า ที่กำลังจะสตรีมในเร็วๆนี้ทาง Disney Plus Hotstar หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันไป แอดมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถดูคลิปอื่นๆได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลย วันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย